อืมแซ่บบ่
นี่แหละพี่น้อง
แซ่บบ่
จักแซ่บบ่แซ่บพ่อก็จะพ่อใช่ล่ะถามเลยจัก
อืม
สอนโง่ได้ไหม
เออ
นี่ไหม
อ้อมปูอะ
เออ
ประเภทว่าประเภทว่าสอนโง่นี่คือคนมากินดู
อืม
ว่าเป็นยำสอนเด้มันเสีย
อืม
แม่นบ่
สอนมันเบี้ยวไหมแต่ได้ว่าเถียงหน้าเถียงนี่มีคนมากินดู
อืม
เออเอา
มา
เอาจังตัดเอาอีกบัด
รีสอร์ท
อย่าจุ่มเนื้อซ้อนกันพอได้กินแล้วอย่าจุ่มคันจุ่มมันผิดของปะนะ
เจ้ เออ
ของหยังของคู่หยังก่อน
พูดอย่างนี้
คู่หยังจัด
จากแล้ว
จากว่าเศร้า
คู่ของใหญ่ไหม
มันสิน้อยลงเลย
บ่แล้ว
ยังไม่ใหญ่ขึ้น
ใหญ่ขึ้นไหม
โอ้ดีเลย
ตั้งแต่ยายแหลมเราก็เป็นเยี่ยงก่อนจัน
เราแต่กินต้มไก่เราเป็น
เรากินต้มไก่น่ะ
เราเป็นไอ้ อันนั้น
เป็นเป็น
เราเป็นโรคพิการ
<laughs> ที่การยังไง
พิการทางเพศ <laughs> ฮะ
เพราะว่า
มันใหญ่ก็แขน
หามใหญ่กว่า <laughs> จนแตกดูไหมสูงแล้วแตกดูเลยเอาเพียได้เด้อเพียไอ้ซักเพียเพียเพียไก่
เออ
เคียแก เจ้ากินผู้เดียวเด้อ บ่เอาน้ำ
ผมผมเอาไป
เอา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 ครับ
ผมผม
ตะเกียบแล่นเขาว่าเขากลางแล่นห้องเย็น
คือความหมายนี่คือเราขับสิบล้อแมันบ่
อืม
เออ
บัดที่นี่บัดที่นี่พ่อว่าขับสิบล้อนี่
เป็นยังต้องรอสิบโมง
เพลงมันมีที่มาของเพลง
ที่มาของเพลงคือหยังไอ้ซักเจ้า
เออ
คืออย่างว่าเจนึงติด
หูจักบ่
อ่า
เวลาของกรุงเทพ
เออ
หลักสิบล้อต้องรอสิบโมง
อืม
หลังสิบโมงคือหยัง
ผู้สาวอยู่ในเวียง
ถือจับถือจับ
อ่า
มันเข้าไปไม่ได้
เออ
ต้องรอ
เพราะหยังเพราะรอหยังมีด่าน
บอกครับมันติดเวลาไงสามโมงเช้านี่เขาได้กรุงเทพอ่ะ
อ๋อ อ๋อ
เขาเขาให้แล้ว
ก่อนจะฮอดเขากรุงเทพรถรอเลื่อนนี่สามโมงเช้าแต่ว่าไปฮอดเขาได้สิบโมง
เขาให้เขา เขาเขาให้หลังเขาหลังสิบโมงเนี่ย
อืม
เขา
หลัง
สิบ
กรุงเทพยังเขา
สิบโมง
โมงยังแม่ครับติด
สิเขาได้
ครับ
เวลา
ฉะนั้นฉะนั้นความหมายของเพลงนี่ว่ารักสิบ
รักสิบรอบต้องรอสิบโมง
หลักสิบล้อต้องรอสิบโมง
ล้อต้องรอสิบโมงตั้งผมฟังแต่เด็กน้อยจนใหญ่เท่านี้ผม
แม่
เพราะว่าเจ้าเป็นสาว
หัวเจ้า หัวเจ้าหู้มือนี่
เจ้าเป็นสาว
เออ
ผมกับหัวกับหูเลยล่ะ
โรงงานเนาะเจ้าเป็นสาวโรงงาน
เออ
เออ
เจ้าจะ
แม่น
นอน
ออกมาหาข่อยไม่ได้ข่อยต้องไปหาเจ้า
แต่ว่าต้องรอสิบโมง
แต่เจ้าต้องรอ
เพราะว่า
ถ้ามารอถึงสิบโมงเจ้าก็ไม่เจอ
นอนถ่า
เพราะว่ารถสิบล้อเขาบ่ได้
ข่อย เขา
บ่ได้ครับ
ติด
ไม่ได้ครับ
เพราะว่า
เวลา
นี่คือความหมาย
มันติดเวลา
รักสิบรอบต้องรอสิบโมง
ของเพลง
ลักสิบล้อ
เออ
คือความหมายของเพลงเขาว่ารักสิบล้อต้องรอสิบโมงแม่คิ้วโกงขวัญใจสิบล้อนี่
เออ
เออ
ปลดปลดแล้วแล้วเข้าใจแล้วครับที่นี่
ใครล็อกแล้วเนาะ
ใครลองเราเพราะว่า
ทีนี้แหละ
รักจริงต้องอดใจรออีกได้บัดนี้
เออ
เออ
อ่า
รักสิบรอก็ต้อง
ต้องรอสิบโมงเพราะว่าจะคอยจะเขาได้นี่
ต้องรอสิบโมงเออ มันไปบ่ได้ก็ถามหัวหน้ารถนี่มันว่า
บ่ได้แต่งบ่ได้แต่งมั่วๆตัวนี้บ่ได้แต่งมั่ว
เขาในเมืองว่าแต่คนแก่ก็ยังติดหกโมง
บ่บ่
เพิ่นเพิ่น
เจ็ดโมงเช้าเด้ซุมื้อนี่
ครู่ครู่อาจารย์คนนี้เพิ่นบ่ได้แต่งมั่วเด้เนาะเพิ่นเอาข้อมูลมา
บ่เอาความ
เขา
เอาขอบ
จริงมาเอาเด้ครับ
ข้อมูล
เห็นบ่
เขาเสียถนนน่ะแล่น
ข้อ โอ
คือ้ว่าถึงว่าเนี่ยรถสิบล้อทั้งหมดเนี่ย
เอามาจากความจริงเลย
เขาลองจากให้หนึ่งเขาเรียนปานิดหน่อยเขาเรียนเฮ็ดงานปาสามโมงปา
อืม ถนนเร่งด่วนน่ะถ้า
เออ
สี่โมงจัง
ชั่วโมงเร่งด่วนมันสิมี
ครับ
ครับชั่วโมงนโยบาย
ครับ
อันนี้กูรู้กูรู้
สิเพิ่น
แล้วอันนี้เด้ที่นี่
รู้รู้รู้
อันไหน
อันนี้มีผู้ฮู้บ่นี่
อันไหน
ไอ้ที่มัดกาจอดรถไถนาไว้ข้างคัน
บ่นี่บ่ได้ผมบ่ได้เป็นชาวนาครับ
แท้แต่ผมอยากรู้ว่า
ผมไม่ได้บ่รู้
อืม
ผู้ผู้ผู้ร้องเนี่ยแม่นดำหน้าเฮือไถรถอยู่ตอนนั้นไหม
อยู่ไถนาไถนาต้องไถนา
นี่ต้องถาม
หากินมัด
ต้องถาม
อยู่
ก้า
เอ้า
แต่ว่าผู้สาวเป็นคู่ได้เลย
จอดรถไถนาดิ
บ่แม่นไอ้ที่มัดกาจอดรถไถนาเนี่ยมันหมายความว่าในตกลงเจ้าดำเฮือเจ้า
เอาคือว่าลงกามาก่อน
เออ
เออ
มันเลยมันเลยดำบ่ได้ต้องไถนาก่อนถึงสิดำได้
แม่นไถนาแล้วก็ไถนาเราจับมัดกาเลยเลยที่ขึ้นหอดผู้สาวก็เลยถิ่มมัดกาไปเออแบบนี้สไตล์
อ๋อ แม่นบ่ไอ้แพ้
ต้องแม่แม่แม่เพราะ
แม่ ก็
แม่นบ่
เพราะลูกเจ้าหน้ามันนี่
ต้องไปถามครูสลาเด้ออีกแล้วถามครูสลาพอเราแต่ง
อ๋อ
เออ
ครูสลาเป็นคนแต่ง
เอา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 ไงบัดที่นี่อันนี้เลยที่นี่
ไหน
ปิดไฟใส่กวนนี่เลยที่นี่
เอา
เออ
จะขาของ
มันบ่แม่นเด้ <laughs> บ่ได้
ผิดสูตรผิดสูตร
เกลือมาให้แม่
ปิดไฟใส่
ปิดไฟใส่ที่ผู้สาว
บ่แม่น
สาวโรงงานดิ
โอ้แม่น
ผมอยากรู้เลยว่าคนที่ร้องนี่ปิดไฟใส่ก่อนจะเข้ามุ้งนอนคิดถึงแม่น่าตกลงได้นอนบ่
ปิดไฟแล้วก็ใส่ก่อนใส่ก่อนก็ไปนอน
สายันสัญญาเป็นคนร้องเพลงนี่ปิดไฟใส่ก่อนนี่
ตกลงได้นอนบ่นั่งเขียนจดหมายเหรอวะที่นี่เนี่ย
เออบ่ได้นอนแล้ว
มานี่ ไฟก็ปิดแล้ว
บัดนี้บ่ได้นอนซ้ำเร็วรีบลุกไปโรงงานทอผ้าอีกแล้วนะ
พูด
ถึงคนที่ช่างธนาถึงคนต้ากันเป็นประจำ
เออ แสดงว่าไอ้นี่
เอ้า
ถามกูดู
บ่ได้นอนจักเบิดขึ้น
บ่
ตอนแรกปิดไฟใส่ก่อนเลยเด้
เออเออ
เออ
ปิดไฟแล้วใส่ก่อน
ปิดไฟแล้วมาใส่ก่อนนี่
เออ
จะเข้ามุ้งนอนคิดถึงใบหน้า
จอยสอง
เออ
ปิดไฟแล้วเด้
แม่น แม่น
มันผิดแต่ตัวนี้แล้ว
เออ
มันแต่แต่ปิดไฟแล้วเด้
เออ
แม่น
นั่งเขียนจดหมายเอาเปิดไฟอยู่ตัวนี้
เออเปิด
อืมมันผิดตั้งแต่ผิดไฟใส่
เอา
จะได้มาเขียนจดหมายนี่บ่ได้เปิดไฟ
ก่อนแล้ว
เอาบอกกันยังเขียนจดหมายบ่เปิดว่ามีเขียนภาษาอังกฤษหรือภาษาแมว
ยังว่าเราปิดไฟใส่ก่อนจะเข้ามุ้งนอนคิดถึงใบหน้า
เออ
นั่งเขียนจดหมายนั่งเขียนเรียบร้อยแล้วบ่ได้นอนซ้ำแล้วรีบลุกไปโรงงานทอผ้า
ได้เท่าไหร่ ได้ง่ายบ่
อืมอืม
ไฟก็บ่เปิดเขียนในยังในจดหมาย
ผมลองมาสืบด้วย
ง่ายบ่
เอ้าเจ้า
คนต้องเปิดไว้
เดือน
ยังว่านี่ล่ะเออ
เออ
รองผู้บังคับการสืบสวนภาคตัวนี้
แต่ว่า
เดี๋ยวเนี่ย
ได้ท้าย
หลังจากกิน
บอกได้ล่างบอกมัน
อ้อมขัวหนูแล้วเนาะบัดที่นี่ต้มไก่เนาะแม่
จ้าต้มไก่
อืมต้มไก่บัดที่นี่
อืม
ออกแคมรี่ไปจอด
อืมต้มไก่บัดที่พี่น้องเอ้ย
แคมรี่ขนาดตัวไม่นะ
กินต้ม
ที่ไม่ล้าง
ข้างไว้แล้วนี่บักขาม
ไปอยากกบอยากปลากับมาเด้อ
ตะไคร้
นี่ถ้าลงไปใส่เขาได้
กระเทียม ข้างหม้อไว้แล้ว
โอ้ยลูกมาหอมแดงมาใส่อีก
เอาใบนี่จะมาเถอะพี่
อืดเบียร์
มาหน่อยๆไหมแพ้แม่มันไร
ใช่
โทรมาบอกความวันที่
น้อยครบจะไว้หมูกิน
มาอยู่ด้วยถึงโค้ง
เขานัด เอาไปแล้วโอนเสือไปแล้ว
แล้วจอบเอามาเดี๋ยวกับแพ้เดี๋ยวเดี๋ยวพันมันขอเฮ็ดบ่อแล้วกันขอเฮ็ดบ่ออยู่
การไอแพสักปีนะ เงินบ่นั่นน่ะผมว่าถาม
ขอเฮ็ดบ่ออยู่
มึงมาซื้อพ่อแหงกูแล้วนี่นี่นี่
แต่ว่าลูกผมมันสิได้บ่
ผมเขาไป
มันตั้งเลยแบบนี้อันนี้มึงก็ว่างลงดินเลยใส่น้ำ
ว่าอะไร ว่าเห็นนั่นแผ่น
ใส่น้ำไปแบบนี้ตั้งลงเลยมึงเลี้ยงหนัง
เขาไม่ไหนเนาะ
บ่มีหัวมา
เอาที่อยู่นี่ก็ได้ยินข่าวว่าแม่น
หัวเขา
กู
ที่อันพิเศษที่เฮ็ด
ปลาเอา
บ่
สวนนั่น
เอาเลยนะบางนี่เราไปซื้อไว้เนี่ยก็เล่า
บ่มีหัวได้เนี่ย
บักไหนเดี๋ยวนี้
นี่เดี๋ยว
บักนี้
ถามยาย
บักที่ขาข้องบ่
กูดิ
บางนี่เราไป
ขายอยู่นี่
บักนี่นะบักนี่นะ
ไว้แล้ว บางนี่หลายอัน
บักนี่นะ
ไปใส่มาไปใส่มาฮะ
ซื้อมาได้แค่ไม่ให้
สีธรรมดาใส่
ขายรถขายไปอันนี้ก็จะเอาไปไว้ในสวนไปบ่
ถามเรื่องมีหน้ามึง
ใช้ได้โบก
แปด
ว่า
เลยโบกปูนไป
ปืนสามแปดแล้วที่
บ่ได้โบก
เรื่อย
ตรงไหม
ดอกมึงตีห้าวเนี่ยตีล่างที่มันตีไม่เนี่ย
ตรงหน้า ต้องสูงไหม เกี่ยวปืน ไอ้โลก
ที่เราไปเห็นสวนดาวเรืองไว้หรือบ่แม่นบ่นี่
ก็ต้องปลูกกล้วยปลูกนั่นแบบ
เออ
ขอได้เด้อจะไปใช้เอาวงปลาไว้
ปลูกกล้วยปลูกเพียงวัวอยู่
ต้มไก่กำลังได้ที่กำลังได้ที่ครับ
เดี๋ยวผมจะไหน
กำลังสิสุก
มาหาผมเนี่ย ไปหาเยอะครับบอกจ่อย
พ่อ
ครับ
ผมขอแค่นี้ได้ป่ะ เวทอันนนซ่าหน่อยยี่เฮียนให้อีหลา